สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนค่ะ มื้อนี้แม่น้องแก้มกะสิมาพามาเบิ่งพ่อน้องแก้มกำลังดังไฟนะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลังแบบว่าดังไฟเลย แม่น้องแก้มใส่พ่อน้องแก้มต้มยาน้ำนมให้หมูนะคะมื้อนี้ พ่อน้องแก้มก็เลยมาทำการต้มยาน้ำนมให้หมู แต่ว่ามื้อนี้พอดีหมูแม่น้องแก้มนั่นต้องกินยาน้ำนมสองคอกนะคะ ก็เลยต้มใส่ปิ๊บเลยนะคะ นี่นะคะ ต้มลงไปสามมัดจ้ะ ในปิ๊บหนึ่งนะคะ ปกติแล้วแม่น้องแก้มสิขายให้มัดละ 50 บาทนะคะ แต่ว่าก็สิบอกทุกคนว่า 100 ก็คือให้ไปสองมัดนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็สิกินได้พอดีนะคะ ต้มให้กินเช้ากินแลงนะคะ ผสมกับอาหารที่เฮาสิเลี้ยงนะคะ เช้าแลงเลยนะคะ สองมัดนี้สิกินได้ 15 มื้อพอดีนะคะ กับประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่น้องแก้มกะสิพามาอัปเดตหมูเผือกนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นเหมือนกับแม่เพิ่นน้ำนมเริ่มหดนะคะ แล้วแม่น้องแก้มก็สิไปเอายาต้มมาให้เพิ่นกินอีกนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นนอนทับนมไว้ บ่ค่อยให้ลูกกินนมนะคะ นะคะ เพิ่นสินอนทับนมไว้เลยนะคะ แล้วเราก็สิไปเพิ่มน้ำนมให้แม่เพิ่น บำรุงแม่เพิ่นนะคะ แต่ว่าลูกเพิ่นก็ยังโตมุโตอ้วนดีอยู่ค่ะ ลูกแอ่วกินนมแล้ว นะคะ เพิ่นก็สินอนทับนมไว้นะคะ นี่แหละคืออาการของหมูน้ำนมบ่พอ บางเทื่อเพิ่นสิเจ็บเต้านมนะคะ เพิ่นก็สิบ่ให้ลูกเพิ่นเข้ากินเลยนะคะ สินอนทับไว้เลยจ้ะ ถ้าหมูคอกใดเป็นคือแม่น้องแก้มนะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ เฮาก็สิมาแชร์ประสบการณ์ให้สู่กันฟังเนาะค่ะ นี่นะคะ อาการเพิ่นสิเป็นประมาณนี้นะคะ แต่เบิ่งว่าเพิ่นสินอนให้ลูกกินนมบ่นะคะ ลูกก็แอ่ว <laughs> แอ่วทั้งสองข้างเลยนะคะ สรุปแล้วแม่เพิ่นบ่ให้ลูกกินนมนะคะ เดี๋ยวแม่น้องแก้มก็สิเอายาน้ำนมมาให้เพิ่นกินนะคะ รอบแรกนะคะ ไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งนะคะ คอกนี้นะคะ เพิ่นอยากหายแหน่จักหน่อย แนมเห็นกันบ่น้อนี่ค่ะ แสง อยากหายแหน่จักหน่อยนะคะ แม่นี่คือนมเพิ่นบ่ค่อยมีตั้งแต่ตอนคลอดลูกเลยนะคะ เกิดจากว่าเพิ่นป่วยนะคะ นี่แม่แก้มมาถ่ายนี่ให้เบิ่ง เพิ่นป่วยนะคะ ก่อนเพิ่นสิคลอดลูกนั่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยังนะคะ เพิ่นย่างบ่ได้ นอนๆ หายใจผงาบๆ บ่กินอาหารอยู่ 2 มื้อนะคะ บ่กินอาหารอยู่ 2 มื้อ หลังจากเพิ่นลุกมากินอาหารได้ เพิ่นก็คลอดลูกเลย แต่ว่าเต้านมเพิ่นนั่น คล้ายๆว่าบ่ลงพวงนะคะ บ่เป็นพวง บ่เป็นเต้านะคะ เป็นเต้านมปกติเหมือนหมูบ่ได้คลอดลูกนะคะ ก็แล้วเพิ่นก็บ่มีน้ำนมนำ แม่น้องแก้มก็พยายามบำรุงเพิ่นนะคะ ลูกเพิ่นได้ทั้งเบิด 14 โตนะคะ ลูกดกแฮงค่ะ แต่ว่ามีปัญหาหม่องน้ำนมนี่แหละค่ะ แม่น้องแก้มก็บำรุงทั้งแม่ทั้งลูก ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าแม่น้องแก้มสิเลี้ยงเพิ่นรอดเบิดบ่นะคะ เพราะว่าเพิ่นป่วยก่อนสิคลอด ตอนแรกคิดว่าเพิ่นบ่น่าสิรอด แม่น้องแก้มน่าสิเสียหมูแม่พันธุ์ตัวนี้ไปแล้ว แต่ที่ไหนได้ เพิ่นก็มาคลอดลูกให้นะคะ ค่ะ พ่อน้องแก้มกำลังสิเอายาบำรุงมาให้เพิ่นกินอีก แต่ว่าเพิ่นฮ้ายแฮงเด้อค่ะ หมูแม่นี่นะคะ เสียงเพิ่นหย่ำปากใส่เฮา เวลาให้เหยื่อให้อาหารก็ต้องระวังแหน่จักหน่อยนะคะ แต่ว่าตอนเพิ่นบ่ทันคลอดลูกนั่นเพิ่นบ่ฮ้ายจั่งซี้เด้อค่ะ แต่ว่าพอคลอดลูกแล้วเพิ่นก็เปลี่ยนไปเนาะค่ะ เอาผสมกันเลยนะคะ กับอาหาร นี่ค่ะ เต้านมเพิ่นบ่ อันนี้ตอนแรกนั้นบ่เป็นพวงจั่งซี้เด้อค่ะ เริ่มให้กินยาก็เริ่มมีพวงออกมาแหน่จักหน่อยนะคะ
กำลังต้มยาอยู่ครับ
กำลังต้มยาอยู่ เดี๋ยวเอามาให้เพิ่นกินอีก แต่ลูกเพิ่นโตเสมอกันเบิดค่ะ แต่ก็บ่ใหญ่นะคะ โตน้อยๆส่ำกันเบิด
หลอดต้องแข็ง
มีแต่โตหลอดๆเบิดเลยนะคะ หลอดส่ำกันเบิดเลยค่ะ บ่ใหญ่นะคะ มีแต่โตน้อยๆ ตอนแรกก็คิดว่าเพิ่นเป็นหยังน้อ นอนบ่ลุกสองมื้อเลยนะคะ บ่ลุก บ่กินเหยื่อ บ่หยัง นอนอย่างเดียวนะคะ แม่น้องแก้มก็คิดว่ามีแนวมากัดเพิ่นหรือเปล่า อาจสิเป็นตะขาบเป็นหยังเข้ามากัดเพิ่นบ่ เพิ่นแพ้ พอตอนนี้พอลุกมากินเหยื่อได้ ตื่นเช้ามาก็คลอดลูกเลยนะคะ แต่ว่านมบ่เป็นพวง บ่ตั้งเต้า ก็เหมือนกับน้ำนมบ่มีนะคะ เดี๋ยวถ้ามาลุ้นนำกันว่า แม่น้องแก้มสิสามารถเลี้ยงลูกหมูแม่นี่ได้ขายบ่นะคะ ก็สิเลี้ยงให้มันเต็มที่เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมีปัญหาคือแม่น้องแก้มก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ เพื่อมีวิธีการรักษาที่ดีแนะนำแม่น้องแก้มนะคะ เนาะ วิธีการเลี้ยงนะคะ แม่น้องแก้มก็เลี้ยงตาม <laughs> แบบบ้านๆเฮานะคะ นี่ค่ะ เพิ่นก็ลูกของจ้องแข็งแจ้งนะคะ ตัวน้อยๆแน่ๆเนาะ เดี๋ยวเฮาถ้ามาลุ้นกันนะคะ หลังจากที่แม่น้องแก้มเอายาน้ำนมมาต้มมาให้หมูป่าเผือกแม่นี่กินแล้ว เพิ่นสิให้ยอมให้ลูกกินนมบ่นะคะ แล้วก็มาลุ้นกันว่าแม่น้องแก้มสิสามารถเลี้ยงลูกหมูแม่นี่ได้ขายจักโต แล้วก็สิรอดจักโตนะคะ ในคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้น้องแก้มทุกคลิปนะคะ ก็ฝากเพจแก้มใสใสเกษตรตัวน้อย การเลี้ยงหมูป่าหมูดำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ